สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมโซจิอีกครั้งกับเกร็ดความรู้เกม ครั้งนี้จะมาพูดถึง บัตรเติมเงิน PSN ไทยกันอีกครั้ง แต่ว่าครั้งนี้จะพิเศษอยู่นิดนึง เพราะว่าครั้งนี้ผมจะมาเล่าเรื่องอะไรสักอย่างด้วย ทีนี้จะบอกอย่างนี้ก่อน คุณผู้ชมลองไปดูคลิปเก่าผมด้วยนะครับ จะบอกว่าก่อนหน้านี้ผมเคยพูดถึง บัตร PSN ไทยที่ซื้อจาก Lotus Express แล้ว ไม่ว่าจะเป็น เวลาเราไปซื้อที่ภายใน Lotus Express เนี่ย ถ้าอยากจะซื้อแล้วเนี่ย สามารถเติมได้ 100% เนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ แต่วันนี้นะครับจะมาพูดถึงการซื้อบัตรเติมเงิน PSN หรือว่าบัตร PS Plus นี่แหละครับ จาก 7-Eleven ครับผม จะบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกด้วยที่ผมไปซื้อที่ 7-Eleven ต้องบอกคุณผู้ชมตรงๆก่อนว่า 7-Eleven เนี่ยที่มีขายบัตรแบบนี้ครับ มันจะมีเป็นบางสาขานะฮะ ทีนี้ผมจะมาพูดถึงว่าเวลาเราเข้าไปซื้อเซเว่นเนี่ย ต้องทำอย่างไรบ้าง ซึ่งจะเป็นสิ่งที่จะมาเล่าเรื่องให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยแหละครับ หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ตอนที่ผมไปซื้อ บัตร PSN ไทยที่ 7-Eleven นะครับ มาแล้วก็อย่างน้อยเนี่ยเป็นการพูดถึงด้วยว่าเฮ้ยต้องซื้ออย่างไรด้วยเนาะนะฮะ และจะบอกอย่างนี้ครับ ใครที่เคยซื้อ บัตร PSN ไทยหรือ PS Plus จาก 7-Eleven แล้วเนี่ย ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดก็ขออภัยคุณผู้ชมณที่นี้ด้วย รวมทั้งสามารถคอมเมนต์ใต้ภาพได้เลยเนาะ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่า เวลาผมเข้าไปซื้อเนี่ยจะอีหลอบเดียวกับที่คนที่เคยซื้อจาก 7-Eleven หรือเปล่านะครับ ยังไงก็ขออภัยคุณผู้ชมณที่นี้ด้วยนะครับ ทีนี้จะบอกว่า ขอเอ่ยเลยละกัน ผมซื้อมาจาก 7-Eleven สาขา BTS สถานีพญาไท จะบอกว่าที่ BTS สถานีพญาไทเนี่ย มันจะมีเซเว่นใหญ่อยู่เซเว่นหนึ่ง ซึ่งมันจะอยู่ข้างๆกับตึก CP Tower 3 นะครับ เสร็จแล้วทีเนี้ย พอดีว่าวันนี้ผมมาทำธุระที่แถวนั้น แล้วผมก็เข้าเซเว่นดังกล่าวเนี่ย เชื่อไหมครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมีภาพ insert ครับ ผมเจอซุ้มที่ขายบัตรไลน์แล้วก็บัตร PSN ไทยนี้ด้วยนะฮะ จนกระทั่งเนี่ยผมก็ได้หยิบมาปุ๊บเนี่ย ผมก็เดินไปที่เคาน์เตอร์ แต่เชื่อไหมครับคุณผู้ชม อันนี้พูดตรงๆเลยนะ พนักงานแคชเชียร์ไม่รู้จักสิ่งนี้เลยครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ พนักงานแคชเชียร์ไม่รู้จักสิ่งนี้เลย เสร็จแล้วทีเนี้ยผมก็เลยตกใจว่า เฮ้ย เอาแล้วไง เฮ้ย จะบอกนะว่าสาขาเนี้ยน่าจะเพิ่งมาเป็นสาขาแรกหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ย พนักงานแคชเชียร์คนหนึ่งเนี่ยเขาก็สแกน เสร็จปุ๊บ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มันทำยังไงวะ แล้วทีเนี้ยมันก็ขึ้นเหมือนกับว่าให้ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วพนักงานบอกคุณลูกค้าครับให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ครับ <laughs> จะบอกว่าผมก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ไป แต่ว่าผมก็เลยท้วงพนักงานว่าคุณพนักงานครับ จะบอกว่าอันนี้มันคือบัตรเติมเงินนะครับ ไม่เกี่ยวข้องกับเบอร์โทรศัพท์อะไรเลย เสร็จแล้วทีเนี้ย พนักงานคนนั้นเขาก็เลยไปถาม น่าจะเป็น ผู้จัดการร้านผู้จัดการสาขามั้งครับผมไม่แน่ใจ เขาก็ถามว่าเฮ้ยมันต้องจ่ายยังไง เขาก็ตอบว่า โอเค มันต้องสแกนอย่างนี้นะครับ ผมจะพลิกหลังดูเลย เขาจะให้สแกนที่บาร์โค้ดใหญ่ตัวนี้ คุณผู้ชมครับ จะบอกคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมไม่ต้องสแกนรูปนี้ไปนะครับผม โค้ดนี้ถูกใช้ไปแล้วเนาะ กลับมาที่เรื่องบาร์โค้ดต่อนะครับ เขาให้สแกนที่บาร์โค้ดนี้ เขาก็สแกนตามปกติไป แล้วก็กดปุ๊บเนี่ย เป็นโหมดประมาณว่าเหมือนกับเรากำลังมาซื้อบัตรเติมเงินตามปกติ คืออย่างเช่นถ้าคุณผู้ชมเคยไปซื้อบัตร True เนี่ยมันก็เหมือนกันครับ ก็คือเวลาเรากดรหัสเนี่ยซื้อบัตรเติม True Vision อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นราคาแบบกดราคานี้ประมาณนี้ฮะ อันนี้คือเหมือนประมาณว่าเขาสแกนปุ๊บทีเดียวมัน พนักงานเนี่ยเขาจะกดอะไรสักอย่างที่แคชเชียร์เนี่ยฮะแล้วมันก็คือจะสามารถเป็นจ่ายเงินตามปกติโดยที่ไม่ต้องบอกเบอร์โทรศัพท์นะครับ โอเค แล้วผมก็จ่ายเงินตามปกติไป แล้วก็ได้สิ่งนี้มาครับ บิลอันนี้คุณผู้ชมครับ บิลอันนี้จะเหมือนกับ Lotus Express เลยครับ สังเกตนี่เลยครับ Card Activate แล้วก็เขียนว่าการ์ดนี้สามารถใช้งานได้แล้วนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าได้บิลตรงนี้มาปุ๊บเนาะ จะสามารถเติมเงินได้เลย สามารถเติมเงินได้เลยนะครับ ก็คือเราจะขูดโค้ดอันนี้แล้วเอาไปเติมได้บน PS Store ไทยได้ตามปกติได้เลยนะครับ อะไรประมาณนี้ แต่ใช้ได้จริง ใช้ได้จริงปุ๊บผมก็ซื้ออะไรตามปกติเลย อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ ที่ว่ามาเล่าประสบการณ์ที่ผมไปซื้อ บัตร PSN ไทยครั้งแรกใน 7-Eleven เพราะฉะนั้นผมขอสรุปแล้วกันว่า เวลาเราไปซื้อ บัตร PSN ไทยที่ 7-Eleven นะครับ อีหลอบเดียวกับเวลาเราไปซื้อที่ Lotus Express เลย ให้สังเกตที่ บาร์โค้ดใหญ่อันนี้ ให้สแกนที่บาร์โค้ดใหญ่อันนี้ เสร็จแล้วทีเนี้ย ถ้าเขาถามเบอร์โทรศัพท์นะครับ ท้วงโลดเลยครับว่า อันนี้เป็นบัตรเติมเงินเกมครับ เบอร์มือถือไม่เกี่ยวครับ ลองดูครับผม เพราะว่าอันนี้เป็นกรณีเคสผม ซึ่งผมไม่แน่ใจว่า คนอื่นเนี่ยจะเป็นเคสแบบใดผมก็ไม่สามารถตอบได้นะครับ เอาเป็นว่าผมอธิบายคร่าวๆแล้วกันว่า ถ้าในอนาคตอ่ะ 7-Eleven สาขาใดเนี่ยมีขายบัตรแบบนี้เนาะ ก็ลองทำตามที่ผมบอกครับ ให้เขาสแกนที่บาร์โค้ดใหญ่ ถ้าหากว่ามีเบอร์มือถือขึ้นมาให้ใส่เบอร์มือถือรีบทุกทันทีครับว่าอันนี้มันเป็นบัตรเติมเงินเกมครับ ไม่เกี่ยวกับเบอร์มือถือนะฮะอะไรประมาณนี้ จากนั้นจะยังไงนี่ก็ ขึ้นอยู่กับทางแคชเชียร์แล้ว ผมก็คงไม่สามารถตอบอะไรได้นะครับ เสร็จแล้วทีเนี้ยถ้าหากว่าเคลียร์กันสำเร็จปุ๊บ ก็จะได้บิลนี้มาแล้วก็เขียนว่า card activate แล้วก็การ์ดนี้สามารถใช้งานได้แล้ว แค่นี้แหละครับ โอเค แล้วก็มาสามารถมาเติมตามปกติ เพื่อซื้อนู่นนั่นนี่ได้ตามปกติได้เลย โอเค เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ และนี่ก็คือ เกร็ดความรู้เกม เล่าประสบการณ์ซื้อบัตร PSN ไทยครั้งแรกที่ 7-Eleven แล้วก็ เคล็ดลับว่าจะซื้อมาเนี่ยจะเติมให้สำเร็จได้อย่างไร อะไรประมาณนี้นะครับ เราไว้พบกันใหม่จ้า สวัสดีครับ